เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนี่เจ้าตัวนี้เลยครับผมและนอกจากกล่อง normal หนึ่งร้อย กล่องที่เราจะเปิดกันแล้วเนี่ยเรายังมีกล่องพิเศษอีกสองกล่องด้วยโอ้โหบอกเลยว่างานนี้มันแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับนี่ผมแนะนำร้านนี้เลย ตุนมากับพอยต์ให้บริการเติมเงินออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะเกม Cabal เนี่ยบอกเลยว่าถูกสุดคุ้มสุดนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นด้วย หรือใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีให้เติมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พับจี Free Fire อาร์ โอ วี Valorant รวมไปถึงเกมยอดฮิตอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำการแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะบอกเลยนะครับว่าตุนมาพอยต์เนี่ยคุ้มสุดถูกสุดและแอดมินเนี่ยก็น่ารักด้วยเอาเป็นว่าอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆก็แล้วกันนะผู้ชมย้ำอีกทีนะฮะว่าคุ้มสุดถูกสุดแล้วก็ชัวร์สุดนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้ผมว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูราคาของต้นทุนกันก่อนดีกว่านะครับว่าเจ้ากล่องที่เราจะเปิดกันในคลิปนี้เนี่ยราคารวมแล้วมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับโดยเริ่มจากเจ้ากล่องพิเศษก่อนเลยนะครับนี่เจ้ากล่องสีเขียวตัวนี้เนี่ยจะสุ่มได้ตัว Epic Converter นะนี่กล่องหนึ่ง ยี่สิบห้า เอ็ม โอ้โหมึงโคตรถูกเลยวะส่วนกล่องพิเศษอีกกล่องหนึ่งที่เป็นสีแดงเนี่ยตัวนี้จะเป็นกล่อง rare เลยนะราคาในตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เอ่อตีไป หกสิบ เอ็ม เลยก็แล้วกันนะครับทีนี้มาถึงงานหลักของเรากันบ้างไอ้โอ้เจ้ากล่องตัวนี้เลย normal หนึ่งร้อย กล่องโอ้ my god หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม มึงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม แต่อย่างที่รู้กันนะฮะว่าเวลาผมเปิดกล่องสุ่มใบออฟอะไรพวกเนี้ยไม่เคยได้กำไรเลยแม้แต่คลิปเดียวโอ้โหขนาดคลิปที่แล้วนี่เราได้ใบพวกใบแอมมากี่ใบวะเนี่ยสองสามใบได้เนาะได้มาขนาดนั้นเนี่ยยังขาดทุนหลักหลายร้อย เอ็ม เลยนะฮะแล้วในคลิปนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเนี่ยผมว่าเรามาดูราคาพวกใบออฟที่จะได้จากเจ้ากล่องตัวนี้กันสักหน่อยดีกว่านะฮะนี่กล่องใบออฟ costume มอไซค์นะเริ่มจากใบ random ก่อนเลยตอนนี้อยู่ที่เอ่อใบละ สี่ เอ็ม ส่วนอันต่อมาใบ เอช พี นะครับก็อยู่ที่ใบละ สอง เอ็ม หน่อยๆเท่านั้นโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วก็ใบ Attack Rate ใบละ เจ็ด เอ็ม กว่าโอ้ยเดี๋ยวนะทำไม Attack Rate มึงแพงกว่า เอช พี อีกวะเนี่ยส่วนใบต่อมานะครับเป็นใบ Defense ซึ่งอันนี้เราได้กันบ่อยทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนี่ Defense ของอันนี้มันอยู่ที่ สอง เอ็ม นิดๆเองโอ้โหมึงถูกพอๆ เอช พี เลยและอันต่อมาเนี่ย Defense Rate นะครับอยู่ที่ใบละ สาม เอ็ม กว่าแล้วก็เออเป็น crit damage นะฮะ crit damage เนี่ยใบละร้อย ร้อยสิบ เอ็ม เองเหรอเฮ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้วะ ignore หลบหลีกนี่ตัวนี้ปฏิเสธหลบหลีกเนี่ยอยู่ที่ใบละ สอง เอ็ม กว่าเหมือนกันส่วนอันต่อมาเนี่ยเป็นเพเนแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะแพงสุดหรือเปล่าวะหรือว่า ignore resist crit rate อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูอันสุดท้ายก่อนเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ใบละ สอง เอ็ม เท่านั้นนะครับและรองสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือเจ้า ignore relate ตัวนี้เลยนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> มึง มึงเหลือใบละ สี่ร้อย เอ็ม เนี่ยนะ สุดท้ายและท้ายที่สุดนะฮะ ก็คือเจ้าใบเจาะเกราะหรือว่าใบเพเนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้น่าจะแพงสุดแล้วไปโอ้โหท่านผู้ชมใบเจาะเกราะแม่งเหลือไม่ถึง เจ็ดร้อย เอ็ม อะไรครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวนะ ต่อให้ผมได้ใบที่แพงที่สุดมาเนี่ย มันก็ยังไม่เอ่อยังไม่เท่าต้นทุนเลยนะ ต้องได้ถึง สอง ใบนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน สอง ใบก็ยังไม่ยังไม่เท่าทุนเลยนะ ยังขาดทุนอยู่นิดๆอยู่ดี โอ้ my god แบบนี้แล้วเราต้องเปิดขนาดไหนถึงจะได้ทุนคืนวะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเรามาเปิดกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่เริ่มจากสูตรดั้งเดิมของเราเลย ย้ายไปที่เมืองบอดี้ไอซ์แล้วก็ไปที่เอ่อ channel สองนะนี่สูตรเดิมที่เราได้ของกันมาบ่อยๆนะ เจ้าสูตรตัวนี้เลย แล้วก็จัดไปก่อนเลย สิบ กล่องปึ๋งโอ้โหโอ้โหได้มาสามใบท่านผู้ชม แล้วก็เป็นพวกเศษขยะซะเยอะเลยนะฮะ ใบแรกของเราเนี่ยเป็น Ignore Accuracy ส่วนใบที่สองของเราเนี่ยเป็น Defense Rate นะครับ แล้วก็ใบที่สามก็ยังคงเป็น Defense Rate เหมือนเดิม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราอยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าจะลองย้ายไปแนวสิบดูบ้าง แนววอลไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่า เดี๋ยวนะช่วงสายๆแบบนี้ โอ้ยยังอุตส่าห์มีคนอยู่อีก มาเปิดกันก่อนเลยสิบใบ จัดไปครับผมนี่โอ้โหมาอีกสองเดี๋ยวนะงานมาน้อยๆแบบนี้ต้องเป็นงานคุณภาพแน่เลย ใบที่หนึ่งโอ้โหได้ใบ random และใบที่สองของเรานะฮะ Ignore Resist Critical Damage โอ้ my god ใบละ สอง เอ็ม มึงก็มาว่ะอ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดใน map guild กันบ้างดีกว่านะ เอาเป็นแนวสิบเนี่ยแหละ แล้วก็จัดไปอีกสิบกล่อง จัดไปครับผมนี่โอ้โหมาสามใบแรกของเราเนี่ยก็ได้เป็น Defense Rate อีกแล้ว ใบที่สอง เอช พี ใบที่สาม Defense Rate แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมความหวังเนี่ยยังมีเสมอ อันนี้มันเป็นแนวสิบใช่ไหมแต่ว่าแนวจริงๆที่กิลผมลงกันเนี่ยก็อยู่ที่แนวยี่สิบแปดนะครับนี่เราย้ายไปแนวประจำกิลแล้วก็มาเปิดกันอีกสิบกล่องดีกว่า จัดไปสวยๆลูกพ่อปึ๋งโอ้โหสองใบงานคุณภาพก็มาดีครับ random แล้วก็ defense กูแทบจะหวังอะไรกับมึงไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไปทีนี้เราไปเปิดที่หน้าบอสกันบ้างดีกว่า เอามันแนวไหนดีวะ แนวยี่สิบแปดนี่แหละง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอวิ่งแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าบอสยังอยู่หรือเปล่านะ โดนใครตีไปหรือยัง โอ้ยยังอยู่ด้วยนี่เจ้าแพนด้าตัวน้อยของเรา โดนทุบไปหนึ่งที แล้วก็จัดไปอีกสิบกอง โอ้มึงอย่าเพิ่งตายนะ เปิดก่อนเออนี่ได้มาหนึ่งใบได้ attack rate โอ้ยกูละเชื่อมึงเลยอ่ะตายไปอีหนูปึ้งทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาเปิดใน dungeon กันบ้างดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดดันไหนดีอะสิ ปกติเปิดแต่ดันแพงๆ พวกขวดเขียวอย่างงี้ พวกบัตรทองอย่างงี้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะไปดันที่มันแปลกๆกันบ้างนะผู้ชม เอาเป็นดันแจเจ็ดเลยดีไหมนี่ยังไม่เคยเข้าไปเปิดในดันนี้เลย เอาเป็นว่าลองสักหน่อยดีกว่า จัดไปครับผม สาม เอ็ม เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้ามาเปิดตรงกลางลานตรงนี้เลยนะเฮ้เอาให้มอนมันลุมเราเนี่ยแหละ แล้วก็เปิดไปด้วยโดนตีไปด้วย ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวหรือเปล่า จัดไปสิบทีครับผม ปึ๋ง ก็มาดีครับโอ้โหรอบนี้มาใบเดียวเลยงานคุณภาพจัดๆขอบอกแล้วแม่งก็ได้ Attack Rate มาเฉยโอ้โหบอกเลยว่าแบบนี้นี่จนตายเลยนะแต่ว่ารอบต่อไปเราจะไปเปิดตรงไหนดีวะเนี่ยหมดและสูตรเอ้ยเดี๋ยวเหลืออีกสูตรหนึ่งนะผู้ชมก็คือเดี๋ยวเราต้องไปเปิดที่เมืองกรีนนี่อันนี้เป็น original ของเอ่อเซิร์ฟ พี ซี เลยนะเราจะมาเปิดกันตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็จัดไปอีกสิบใบก็มาดิครับนี่โอ้โหสิบใบมาสองนะฮะแล้วก็ได้ Attack Rate มาอีกแล้วแล้วก็ <laughs> Defense โอ้ยโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเหลืออีกแค่สามสิบใบเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะเราจะมาเปิดกล่องพิเศษกันซะหน่อยดีกว่านี่ระหว่างกล่อง rare แล้วก็กล่อง Epic Converter ขอเป็นกล่อง rare ก่อนเลยก็แล้วกันจัดไปหนึ่งดีครับผมปึ๋งและใบที่เราได้เนี่ยท่านผู้ชมก็คือนี่โอ้โหได้ใบเจาะเกาะบอกเลยว่าทั้งชีวิตเปิดมานี่เพิ่งจะได้ครั้งแรกเลยเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมใบเจาะเกาะแม่งโคตรถูกอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเช็คราคาอีกทีนึงก็แล้วกันเท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะ ขาดทุนนั่นแหละแต่อาจจะขาดทุนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องดูอีสองกล่องที่เหลือด้วยระหว่างกล่องธรรมดาที่เหลืออีกสามสิบกล่องนะฮะแล้วก็กล่อง Epic Converter อีกหนึ่งกล่องไม่รู้ว่าจะตีตื้นขึ้นมาจนได้ทุนคืนหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราได้ของดีมาแล้วฉะนั้นเราจะรันต่อที่นี่ที่เดิมเนี่ยแหละคิดว่าน่าจะไหลท่านผู้ชมไปจัดต่ออีกสิบอันครับผมปึ๋งนี่โอ้โหมาสองใบที่หนึ่งนะฮะ Defense Rate ใบที่สอง Attack Rate เพื่อโอ้โหท่านผู้ชมแบบนี้ไม่น่าไหลแน่นอนฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายที่กันอีกรอบหนึ่งนะครับไปที่ไหนดีวะเดี๋ยวนะไปเล็กไซก็ได้นะไปตรงจุดที่เอ่อเขาจัดกิจกรรมกันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่เขามีแข่งขันกันเนี่ยแหละนี่ตรงนี้เลยนะหน้าลานเขาเรียกว่าเป็นลานประลองนี่จัดไปดีครับมาอีกสิบกล่องสวยๆลูกพ่อนี่โอ้โหมาสามดอกที่หนึ่งได้ เอช พี นะฮะดอกที่สองได้ Ignore Accuracy ส่วนดอกที่สามก็ Ignore Accu เหมือนเดิมเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้สิบกล่องสุดท้ายของเราแล้วนะจะไปเปิดไหนดีเอ่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเอ่อเปิดตรงหน้าตัว buff ดีกว่าเออใช่โอ้โหคลิปนี้ลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยเราต้องไปเปิดที่หน้าตัว buff ด้วยนี่มาเมืองบอดี้ไอซ์เสร็จแล้วก็ไปที่เอ่อแนวสิบเจ็ดแล้วก็วิ่งไปหาตัว buff ได้เลยนะไม่รู้อยู่กันหรือเปล่านะโอ้โหอยู่ด้วย ทำงานขยันขันแข็งเจ้าพวกนี้ไปจัดอีกสิบกล่องสุดท้ายจัดไปครับผมนี่โอ้โหดอกสุดท้ายของเราแล้วนะได้มาสองใบนะครับเป็น Attack Rate ใบหนึ่งแล้วก็เป็น เอช พี อีกใบหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าร้อยกล่องเนี่ยเกลือทั้งร้อยกล่องเลยไม่มีใบไหนแพงๆเลยนะส่วนไอ้เจ้าใบเพเนตัวนี้เนี่ยเราได้จากกล่องพิเศษมานะครับทีนี้ต่อมากล่องสุดท้ายของเรานะก็จะเปิดมันตรงนี้เนี่ยแหละเป็นกล่อง Epic Converter นะครับจัดไปนี่ทีเผลอหนึ่งทีสวยๆลูกพ่อแล้วก็ขอดูหน่อยซิได้อะไรชึบไม่โอ้โหเดี๋ยวนะคุณได้ เอช พี เอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเรามา test ราคากันหน่อยดีกว่าเริ่มจากไอ้เจ้าขยะก่อนเลยดีกว่านะครับได้มาเจ็ดสิบเก้าชิ้นตอนนี้เนี่ยโอ้โหราคามึงโคตรแพงเจ็ดสิบเก้าชิ้นขายได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม เลยอ๋อแต่ว่าหักภาษีแล้วเนี่ยผมจะเหลืออยู่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม นะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาบวกเลยก็แล้วกันนะครับนี่หกร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็กดบวกไว้ทีนี้มาดูชิ้นต่อมากันเลยนะครับนี่ใบ Ignore Accuracy สามใบได้หักภาษีแล้วเนี่ยเหลือ แปด เอ็ม กว่าท่านผู้ชมอันนี้ผมตีไป แปด เอ็ม ถ้วนเลยก็แล้วกันส่วนอันต่อมานะครับ Defense Rate ห้าใบหักภาษีแล้วเนี่ยผมจะได้อยู่ สิบหก เอ็ม กว่าๆนะครับอันนี้ก็ตีไป สิบเจ็ด เอ็ม และใบ Random สองใบของเรานะครับหักภาษีแล้วเนี่ยก็เหลืออยู่ที่เจ็ดล้านสองนะฮะส่วนใบ Ignore Resist Critical Damage เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมหักภาษีแล้วเหลือ M กว่าเองอะไรมันจะถูกขนาดนี้วะเนี่ยทีนี้สามใบ เอช พี ของเรานะครับนี่ขอดูหน่อยสิหักภาษีแล้วเนี่ยผมจะเหลืออยู่ หก เอ็ม กว่าเกือบ เจ็ด เอ็ม เลยนะครับและอันต่อมาใบ Defense นะฮะสองใบหักภาษีแล้วเนี่ยได้ ห้า เอ็ม เท่านั้นนะผู้ชมส่วนอันต่อมา Attack Rate นะครับอันนี้ก็ได้มาห้าใบเหมือนกันหักภาษีแล้วเนี่ยโอ้โหมึงสามสิบกว่า เอ็ม เลยวะทำไมมึงแพงจังวะเนี่ย Attack Rate เนี่ยและมาที่ตัวตึงของเราแล้วนะฮะนี่เจ้าใบเจาะเกาะเลยใบนี้เนี่ยหักภาษีแล้วผมจะเหลือแค่ห้าร้อยสี่สิบ เอ็ม เองนะถ้าตีเป็นเงินนอกเนี่ยก็ตกประมาณแค่ใบละร้อยเท่านั้นนะผู้ชมโอ้โหโคตรจะถูกและของอย่างสุดท้ายของเรานะครับก็คือเจ้า Epic Converter ตัวนี้เลยนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ หนึ่ง เอ็ม หักภาษีแล้วมึงเหลือไม่ถึง สอง เอ็ม เลยทีนี้สรุปเลยนะครับก็คือที่เราเปิดเปิดกันมาเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดขายในราคาถูกสุดในตลาดเลยนะแล้วก็หักภาษีเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยผมจะได้เงินอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม นะครับซึ่งต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม เห็นจะได้นะฮะเท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังขาดทุนอยู่อีกนิดหน่อยโอ้โหเนี่ยน่ะได้ใบเจาะก่อนนะเนี่ยเอาเป็นว่ารวมๆแล้วเนี่ยเปิดยังไงก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมนะผู้ชมโอ้โหแล้วขยันเปิดซะด้วยนะเดี๋ยวขอไปสะสมเพิ่มก่อนและรอบหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดกันใหม่นะครับแต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม